โยและนี่คือเสียงของ Jakkaphat นะครับผมก็นะครับสัปดาห์นี้นะครับก็ skin ที่จะเข้ามาใหม่นะครับก็จะเป็น skin นะครับ M110 นะครับแบ็กโกนะครับผมนี่นะครับก็จะเป็นอย่างนี้นะครับที่ผมถือนะครับนี่มาดูกันนะครับว่า item และ skin อะไรที่จะเข้ามานะครับผม M110 นะครับผมแบ็กโกนะครับก็จะเป็นนี่อย่างนี้เลย นะครับแบ็กโกนี่ต่อมา ก็จะเป็นกระเป๋านะครับ กระเป๋าเป้สนามแพทย์นะครับผมนี่ ก็จะเป็นสีเขียวๆนะครับออกเขียวๆต่อไปนะครับก็จะเป็นนะครับสนับมือนะครับแชปแมนนะครับผมนี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูครับตัวอย่างนะ นี่ แบบนี้เลยครับเวลานะครับ นี่จ่าย damage นี่ชกเนี่ยแยบ แยบ แยบ แล้วเวลาสลับอาวุธเนาะนี่มาดูปึ๊บปึ๊บปึ๊บเหมือนควงไงควงสนับมือไงนี่ ควงสนับมือโคตรเท่ ต่อมานี่เป็นการแบบ เช็คนะฮะนี่ เช็คอาวุธ นะ เช็คอาวุธนะครับผม ต่อมานะครับก็จะเป็นถุงมือนะครับนะถุงมือ custom นะครับผมนี่ก็เป็นแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวมาดูตัวอย่างนะฮะ ตัวอย่างนะครับเวลาจับอาวุธนะฮะจับมีดนะฮะนี่ นะฮะ ต่อมานะครับมาดูนะครับเวลาเช็คนะถูกับปืนนะครับถือกับปืน นะฮะ แล้วก็ต่อมานะครับก็จะเป็นนะครับเครื่องประดับนะสำหรับมือนะครับผมนะฮะไว้สำหรับติดปืนนะครับผมต่อไปก็คือท่าทางนี่ท่าทางนะครับเงียบไว้นะ เงียบไว้เห็นไหม เงียบไว้นะครับ
สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Arena Breakout นี่เลย ZGoldTH รับเติมเกมมือถือ เติมผ่านเว็บแพ็กเกจโคตรถูกโคตรคุ้ม เติมเกมมือถือต้อง ZGoldTH ลิงก์อยู่ใต้คลิปนะครับ
เดี๋ยวเรามาลองนะครับ skin M110 นะครับเมื่ออยู่ในเกมนะจะเป็นยังไงนะครับผม
ไปมาจากน้ำเสียง เข้ารถแบบ
เฮ้ยข้างหลังมา
สวยขนาดไหน
ข้างหลังก็มา
ที่หายแล้วหลังมาเพื่อนหลังมาเซเซ
หน้าพี่หน้าพี่หน้าพี่
เซหลังมาเซ เซ
หน้าพี่เนี่ยหลังก็มีเนี่ยตีบ้านเนี่ยหน้าพี่เนี่ย
นิ่งไว้ เปลี่ยนมุมล็อกเลย
เนี่ยตรงขอบบ้านพี่เนี่ยระวังด้วย
ประจักษ์มีระเบิดเสียงปะ
อันนี้ใครปาระเบิดมา
เฮ้ยประจักษ์ในร้านในป่าในป่าในป่าตรงนี้พี่ยิงอวกาศได้ในป่าในป่าตรงยิงอวกาศได้เลยเห็นปะ
มากันหน่อย
แตกแตกล้มหนึ่งล้มหนึ่ง
ตาย
มากันหน่อยมันมีเพื่อนมันหนึ่งตัวนะอยู่เมื่อกี้มันจะมาชาร์จพี่ไป
ตายตายตาย
อ๋อเห็นละตายหนึ่งมีอีกตัวผู้หญิงตัวผู้หญิงใกล้
เพื่อนจะตามมาเก็บงานระวังนะ
มันอยู่บ้าน น่ะระวังด้วยนะ
อืม
ส่องดูส่องดูเฮ้ย
เอ้ยนี่ไงเนี่ยอยู่นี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 ่อยู่นี่
ฮิต140 140
เดี๋ยวหัวลูกบ้าน
หลังหิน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 แป๊บหนึ่งเดี๋ยวมาค่ะแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ก้อนหินนี่เลยนะ หลังก้อนหินเลยหลังก้อนหิน
เนี่ย
เห็นแล้วเห็นแล้ว
จะจับยิงนะเราจะจับยิงเลย
แต่ว่ายิงไม่ได้มันพุ่มบัง
มันวิ่งมาตรงผม
อยู่
วิ่งมาตรงผมละวิ่งมาตรงผมละเพื่อนยิงเลยยิงได้เลยถ้ามันวิ่งมาตรงผมละ
เนี่ยเจอแล้วเจอแล้ว
หลังหิน
เพื่อนถ้าเพื่อนเอา snipe ให้ผมยิงมันได้เลยเนี่ยเพื่อนเอา snipe มาได้ไหมผมจะยิงมัน ผมยิงมันได้มุมผมอะ
เฮ้ยไม่โดนได้ไงวะ
เพื่อนเอา snipe มาเพื่อนผมยิงเอง ผมเห็นมันผมเห็นมันเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนมุม
เก็บเสียงเก็บเสียงมา
ก็ยิงได้นะมันไม่มีปืนนะไม่เอาไปนะ
ตายตายตายหมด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 
กี่ตัว
มาฆ่าปืนฆ่าปืนฆ่าปืน
ตายตัวเดียวตาย
ครบตีแล้วเนี่ยครบตีแล้วครบตีแล้ว
ตายตัวหนึ่งอีกตัวตายละเพื่อนเอาปืนเพื่อนเอาปืน
เฮ้ยยังมีขึ้นอยู่ใต้บ้านพี่ใต้บ้านพี่ใต้บ้านพี่มีขึ้นอยู่ตัวผู้หญิง
เพื่อนเอาปืนคืนเลยตาย
มีขึ้นอยู่ใต้บ้านพี่
เอาเพื่อนตาย
เฮ้ยที่ผมบ้าน
เนี่ย
มี
บ้านพี่มีบ้านพี่มีใต้บ้านพี่มีส่องดูเลย
มันวิ่งมาตรงนี้แล้ว
โอ้ยเหี้ยเอ้ย ไม่ตายได้ไงวะสองเม็ดโดนไปสองเม็ดโคตรเจ็บอ่ะ
นี่ เลยตะจักเพื่อนหน่อยเจ็บหนักเจ็บหนักจะตายแล้วตะจักยิงหน่อยยิงหน่อยวิ่งมาตรงเพื่อนแล้วยิงหน่อย
ตัวเดียวใช่ไหม
ดวนมันจะตายแล้ว ใช่เต็ดเต็ด เร็วเร็วผมยิงมันไปหมดศูนย์หมดแล้วเพื่อนในกระสุนยิงหน่อยหลังหิน
บอกแล้วให้เปลี่ยน
ตายตายตาย
มันเจ็บเข้าหัว
ไปเปลี่ยนปืน
ตาย
นัดหนึ่งก็ตาย
ก่อนก็ได้ 75โห
โอ้เพื่อนมันไม่ตาย
เสร็จห้า
เอ้ยเพื่อนเดี๋ยวผมของคืน
มันยิงเข้าหัวมันเห็นบดี
ตะจักเอาไปเลยนั่นน่ะ
เอ็งเหลือเท่าไหร่นะ
หน้าตรงศพนั้นมันเซตอะไรอ่ะที่ผมยิง
พี่เหลือติดเอง
เหลือแค่80,000
เนี่ยกระบอกเนี้ย
เหลือ80,000 80,000
70,000 F 2000
เอามา
โอ้
ทิ้งเลย
อ่ะ ไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม
ลองไปดูตรงศพที่ผมยิงได้เนี่ยมันเป็นเซตอะไรไม่ได้รู้เหมือนกัน ยิงยิงมั่วๆไป
แป๊บผมกำลังวิ่งไปดู ผมกำลังวิ่งไปดู
เฮ้ยมีเฮ้ย snipe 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 snipe
เฮ้ย
เฮ้ย SJ SJ SJ
snipe snipe หลบก่อนหลบก่อน
บนเขาอ่ะ มาอีกตัวมาอีกตัว
โอ้ตาย
เรียบร้อย
ไม่ทันตีใหม่ปะเนี่ย ขวามือ
ตีไหมตีไหมนะซ้ายก็มาซ้ายก็มา
มาแล้ว ตีใหม่ เบ็ดบ่า ตรงนี้เลยเหรอวะแป๊บนึงขออนุญาตจานตำแหน่งกันหน่วยส้มยิง
ทำไมมันต้องมาเกิดตรงที่โล่งกว้างด้วยวะ มึงกวนตีนหรือเปล่าวะเนี่ย
ตรงนี้แม่งอันตรายลายเลยอันตรายสุดๆ
ช่วงนี้ผมเห็นคนลงคลิปบ่อยเหลือเกินแบบ
เฮ้ยเดี๋ยว
สกินปืน โอ้ สีเขียวดำเข้ามา มีลายการ์ตูนอนิเมะด้วยนะ
เราจะเป็นงูฉกนะฮะ มีปะเนี่ย
งูฉก
มีว่ะ
งู
เนี่ย มีใช่ปะ
งูฉก M61
เสียง
มันต้องมีละนะ
มี
แต่ถ้า
ทางนู้นแล้วก็มีไอเนี่ย เขาเรียกอะไรวะเคเบิล
เขื่อนนะ
เคเบิลด้วย เนี่ยมี
โอเค ตัวใกล้ๆก่อนเลย มี
กูเห็นหัวแล้วเฮ้ย
ไอ้
ใครยิงอ่ะ กูตก
เปล่านะผมใช้ M24
เฮ้ย
บอ
ใครยิง
ทได้เซก้า
บอท ตายจังหวะนี้ เราจะเป็นหน่วยทรงงูสกนะฮะ จงอางศึก ใช่ปะใช่แล้วด้วย
What the hell dude
ฮัลโหล bro
อ๋อ เว้ย
ไม่โดนเลยครับลูกพี่โดนหนึ่งมัด
อีไกลๆก็มาโอ้โห
เปลี่ยนตำแหน่ง แม่งมันต้องชาร์จแน่ๆยิงไม่ตายก็คือมันรู้ตำแหน่งเราแล้วล่ะ ผมลืม
โอ้ไม่
เข้าแกไงครับแกละ เฮ้ยมันขึ้นบอมเฮ้ยบอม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 ตายป้อมตายป้อมเห็นแล้วเห็นแล้วอันนึงเปลี่ยนเห็นแล้วเห็นแล้ว
ไปไหนวะ
ว้า
เฮ้ย
ตายป้อม น้อง หยิบ M10 ฆ่ามาแล้วหัวปิวนะน้องตายป้อม
โอ้ วิ่งกลับไปแล้ว
อย่าช้า เออ
M61 นัดเดียวไม่ตายก็ไม่ตายจริงด้วยไอ้เหี้ย
ของพี่อ่ะ
กูไม่
ในลำเพลิงอ่ะมันเป็น M61 น้อง ไม่ทัน
เฮ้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 
เออ
โอ้
เฮ้ยมันตอกมาแล้วหลบระวังระวังหัวปิว มันน่าจะเป็นสไนเหมือนกันนะดูทรงแล้ว เห็นไหม ยุทธศาสตร์ แบบการเล่นสไนอ่ะถ้าเกิด ศัตรูพบตำแหน่งเราแล้วถ้าเกิดสมมติเราเปิดเขาไม่ตายเนี่ยเราต้องเปลี่ยนตำแหน่ง
M62
เพราะว่าศัตรูมันจะคาดการเราได้ว่าเอ๊ะมันยิงมาทางไหนมาแบบเขาเรียกการคาดคะเนเขาเรียก ความน่าจะเป็น ตรงนี้แม่งจุดอันตรายจัดๆไปไปไปถอยถอยถอย ตายแน่ๆระวังตรงนู้นนะ มีเกิด
อย่าบอกนะ โอ้กูว่าแล้วไอ้เหี้ย Holy shit
ตรงนี้ด้วย นั่นไงตอกมาแล้ว
กระสุน
เพื่อนโดนแล้วได้ยินเสียง
เอ้า
โดนยิงอยู่
เดี๋ยวนะกระสุนมันวิ่งมาจากไหน
ไงเพื่อน หลับในหรือเปล่าเนี่ย ฮะ เจอเปล่าเจอศัตรูเปล่า ไม่เจอ ไม่เห็นใช่ไหมเห็น skin ป่ะ เห็น skin หรือเปล่า ถ้าเกิดจะจัดอะ ไปจัดกับ ZGoldTH เตรียมเลยมันกำลังจะเข้าเตรียมตังค์ให้ไว้พร้อม ไอ้ฝั่งซ้าย ไอ้ฝั่งขวาดักยิงดีไหม เนี่ยวิ่งอยู่ วิ่งอยู่ทาง ตายเลย แล้วประเด็นศพอยู่ไหนวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเจอแล้ว ตัวเดียวด้วย พม่า สนับมือ มีดอะไรก่อน มองไงเป็นมีด ได้ทีละหนึ่งศพ โอ้ครับเป็นไงบ้างครับกับ skin นะครับ M110 นะครับกับสนับมือนะครับผมโอ้บอกเลยว่าโคตรสวยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็จบไปเท่านี้นะครับผมขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปนะครับแล้วก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับผมแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม